เบรกเบรกประมาณยี่สิบเมตรนี่นะ
พี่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 
มันนี่มันต่ำอยู่นี่ ฝุ่นห้อยเบรก
รถนะ รถ
ประประมาณยี่สิบเมตรนี่ดอก
เขาก็ถ่ายไว้อยู่นี่ก็ได้จ้ะ
มันว่ามันเรียนสี่สิบเปอร์เซ็นต์มันก็สิเบรกได้ยี่สิบเมตร
ถ่ายแล้ว ครับ
นี่ห้อยเบรกมันครับห้อยเบรกประมาณยี่สิบเมตร
รถรถรถไถลงไปทางพุ่นครับ เบรกมาเกือบยี่สิบเมตร
ตำรวจไทยไว้แล้ว
ฮัลโหล โอ้ แล้วมันจะ
เข้าดอก
เจ้าของรถกระบะ
ฝุ่นของเขาแดง
ของเขาอยู่ข้างล่าง
นั่นของเขาเศษรถเขา
นั่นครับหนึ่งสี่รถของ
นี่ครับเศษรถผมเขา
สี่นะครับ
เออห้าแปดก็หกแปด
บ่มาดูแลอีกต่างหาก
ไปอ่ะล่ะ
บัตรของราษฎรท่าน เออ
เขาก็บ่เห็นว่าผู้ใดเป็นเจ้าของ
ช่วง รถมันหักออกในช่วง
ว่าอีหยังก็อย่าเก็บออกถอดง่าย
บ่
เจ๊สิยังกันถอด
อย่างนั้นแหละว่าจะ
อะไรวะ
ประมาณตันสามไม่รถรถไถ ตันสามบ่
ติดลอตเตอรี่เข้าไปอันนี้
ดูกับตำรวจด้วย
ภาพของอยู่ข้าง
มีมีมี
ตกข้างทาง
ยูกิ แล้ว รอเลี้ยวออกจากซอยไหมวิ่งตรงมาเฉย
อ่ะคนไหนขับรถแทรกเตอร์ คนไหนขับรถแทรกเตอร์
ผมออกมาจากบ้านตีห้า สี่หกโมงแล้วครับตีห้าสี่สิบห้าสิบนี่แหละครับมีรถน้ำแข็งแล่นมาโดยความเร็วมาต่ำชนท้ายผมครับ หลังจากเกิดเหตุบานี้มีเจ้าหน้าที่สภ.ยางตลาดออกมาครับ มาเบิ่งแล้วเพิ่นก็ นัดไปไกล่เกลี่ยไหมครับเพิ่นบ่รับผิดชอบ ว่าว่าสิรับผิดชอบแล้วบานี้ ผมมาเอารถแมคโครขึ้นเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิเสียให้เพิ่นก็บ่เสีย บานี้ว่าสิซ่อมรถให้ ก็บ่มาซ่อมให้ผมครับ รถเสียหายประมาณ สี่หมื่น ห้าหมื่น ครับ ผมก็บาดเจ็บหัวเข่าครับขัดขาครับ ผมไปสภ.ยางตลาดบัดนี้เพิ่นก็ว่า สิรับผิดชอบให้ ลงบันทึกประจำวันไว้แล้วครับว่าสิรับผิดชอบให้ค่าพยาบาล เพิ่นก็ให้ผมพันเดียว ค่ารถแมคโครเพิ่นก็สิเสียให้ค่ามายกรถผมขึ้นค่าซ่อมเพิ่นก็สิเสียให้ พอแล้วแล้วก็แล้วลงบันทึกประจำวันแล้วผมก็ติดต่อเพิ่นบ่ได้เลยครับเพิ่นบ่เพิ่นบ่มาดูแลเลยครับ ผมก็เลยกลับไปสภ.ยางตลาดอีกบัดนี้ เพิ่นผมก็เลยว่าผมจะไปฟ้องศูนย์ดำรงธรรมบัดนี้ เพิ่นก็เลยโทรกลับมาหาผมอีก ประมาณ สามสี่ หมื่นแล้วเพิ่นโทรกลับมาหาผมว่า สิไปเบิ่งรถไถอยู่ร้านซ่อม ไปสร้างลือ ผมก็เลยย่านบ่ได้รับความเป็นธรรมผมก็เลยเฮ็ดหนังสือทำสัญญา เซ็นยินยอมว่าสิซ่อมรถผม บัดนี้พอจะสร้างลือแล้วสิไปซื้ออะไรก็ติดต่อบ่ได้อีกครับ คู่กรณีเป็นคนมีสีครับผู้ผู้เจ้าของรถครับผู้เจ้าของรถน้ำแข็งครับ ผมก็คิดว่าสงสัยว่าสิ เพิ่นเสพยาบ่วุนี่ครับ ผมก็คล้ายๆว่าอาการของคนเมายานี่ครับ เลนซ้ายครับ ชนท้ายผมครับ
แต่ว่าคู่กรณีเขามาเร็วบ่
เบรกประมาณยี่สิบเมตรนี่แหละครับสภ.ยางตลาดเพิ่นก็มาถ่ายรูปเบรกรูปค่าเบรกค่าหยังไปอยู่ครับว่ามันยาวจากเมตรเพิ่นก็ว่าประมาณยี่สิบเมตรเพิ่นก็ว่าอยู่ครับสภ.ยางตลาด รถผมก็ตกลงไปในคลองน้าพุ่นครับ รถหมุนกลับตั้งหน้ากลับคืนเลยครับชนท้ายแล้วมันมาแห้งแล้วมันหน้าเวียงกลับคืนเลยครับหน้าหันหน้าไปทางเก่า
รถเขา
ทางผมมา
รถคู่กรณีเหรอ
รถโกนี้ก็จอดอยู่กลางเลนครับ อยากเรียกร้องให้เขาซ่อมรถไถให้ผมครับ ซ่อมรถไถเพราะว่าอยู่นี่มันนาเฮ็ดนาเนาะครับผมก็ไปจ้างรถมันก็หมดหลายบาทผมก็อยากได้รถไถผมมา
รถลูกหลานซ้ายนี่ก็ขับ อันรับจ้างทั้งไถนาเจ้าของเป็นร้อยไร่เขาปลูกนั่นแช่ไว้เต็มบ้านเต็มเมียง ได้เอาทิมกับปานนั่นจ้าบ่มีรถปันนะ เพราะว่าก็มาจ้างเขา เมื่อเงินสามหมื่นสี่หมื่นเข้ามาแล้ว มาที่นี่รถมาต่ำรถลูกหลานซ้ายจังซี่ เขาก็บ่ซ่อม นัดไปว่าสิใกล้เกียอยู่โรงพักย้ายก็ไปมือนั่น ก็คือร้อยเว้นก็บ่เข้าเว้น โทรหาก็บ่รับสาย มานี่ผู้หน้านี่ก็เลยว่าสิพาหลานนี่ไปศูนย์ดำรงธรรมก็ไปหาผู้การผู้ว่า ก็เลยโทรติดต่อมามือใหม่ ให้ไปคุยอีก มานี่ไปอยู่ร้านซ่อมไปตกลงโอเคกัน เซ็นฮอดบันทึกประจำวัดอันอันสัญญา มานี่พอฮอดมือวันที่สิบหกนัด นัดแล้วก็โทรหาก็บ่รับปิดสาย คืออยู่นี่นั่น ยายอยากขอร้อง มาซอยหลานให้ความเป็นธรรมแน่ คนก็เจ็บทางไหน บ่รู้ว่าเลือดจะขึ้นมือใดก็บ่ฮู้ ก็ไปหาหมอก็เมื่อ ธนบุรีก็สองพันกว่ายังตลาดก็เก้าร้อย มาในค่าแม่โคมาจกรถไถขึ้นก็สามพันห้าก็ว่าสิมารับผิดชอบก็บ่เห็นหยังจักอย่างช่วยเหลือหลานผู้ขาเนี่ยเด้อเฮ็ดจังไหนเดี๋ยวนี้มันจนกอกแล้วเด้อรถก็บ่มีไถเงินก็บ่มีเจ้านายเอ้ยสาธุ
แนะนำกับคู่กรณีไปแล้วโดยเฉพาะทางทางฝ่ายผู้เสียหายไปแล้วว่า กรณีเนี้ยร้อยเวรเนี่ย ได้พิจารณาตามเส้นทางการเดินรถแล้วนะครับ ก็เห็นว่า ฝ่ายที่มาร้องเนี่ย เป็นฝ่ายได้เปรียบ หรือภาษาชาวบ้านคือเป็นฝ่ายถูกนั่นแหละนะครับ คู่กรณีซึ่งเป็นรถ กระบะเนี่ยนะที่ชนท้ายเนี่ยเขาก็ยอมรับผิดในทางแพ่ง ยอมรับผิดทางอาญา คดีอาญาสิ้นสุดแล้วเพราะว่าตามพรบจราจรมันมีโทษแค่ปรับนะครับ ในส่วนของโทษ เกี่ยวกับเรื่องค่าความเสียหายเนี่ยก็ให้คู่กรณีไปเรียกร้องเอากับฝ่ายคู่กรณีนะครับให้ผู้เสียหายไปเรียกร้องฝ่ายคู่กรณี ซึ่งเป็นเงินเมื่อกี้เมื่อสักครู่ได้ฟังแล้วประมาณ ห้าถึงเจ็ดหมื่น บาทนะครับ มันมีสองแนวทางก็คือ ไปพบพนักงานสอบสวนให้เรียกคู่กรณีไปขอความช่วยเหลือให้เรียกคู่กรณีมาเจรจาอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพนักงานสอบสวนก็มีหน้าที่อำนวยความสะดวกอยู่แล้วนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับคู่กรณีว่าเขาจะมาหรือไม่มาก็ได้ นะครับอีกอันหนึ่งก็คือ แต่งตั้งทนายแล้วก็ไปยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อเรียกร้อง ขอค่าเสียหายจากกรณีที่เกิดขึ้นในครั้งนี้